สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะฮะ กับผมหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ ทาง YouTube Channel ช่องนี้แล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook หรั่งป้ายแดงแต่งซิ่ง กับรถสวยๆ คันนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานแล้วก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ลูกค้าได้จัดตามโปรโมชั่นนะครับ กับคลิปนี้อยากนำเสนอนิดนึงนะครับ กับอาชีพแม่ค้านะครับ แม่ค้าขายลูกชิ้นนะครับ เคสนี้ก็คือขาย Delivery อยู่แถวดินแดงนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ลูกค้า ติดตามผลงานมาแล้วก็อยากได้รถหนึ่งคัน และรถที่ลูกค้า อยากได้ก็เป็นรถที่ลูกค้าใฝ่ฝันไว้ว่าครั้งหนึ่งซื้อรถก็อยากได้รถรุ่นนี้นะครับ พอดีลูกค้ามีกำลังที่จะซื้อก็เลยลองถามผมดูว่าเขาสามารถที่จะซื้อรถรุ่นนี้ได้ไหม ผมก็บอกว่าลองดูครับ ไม่มีปัญหาสำหรับการทำเรื่องเราก็ยินดีให้บริการอยู่แล้ว แล้วสุดท้ายลูกค้าก็จัดไฟแนนซ์ผ่านตามเงื่อนไข โปรโมชั่น ก่อนอื่นอย่าไปชมกันนะว่ารถคันนี้มีการตกแต่งอะไรบ้างนะครับกำลังป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ วันนี้ครับผม สำหรับคันนี้ฮะที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ที่ตกแต่งตามโปรโมชั่นที่ลูกค้าเลือกไว้นะครับ แล้วก็ เป็นอีกหนึ่งคันที่ลูกค้าได้ออกแบบการตกแต่งเองนะครับเขาบอกได้เลยทรงแบบนี้ไม่มีเพิ่มเงินจากโปรโมชั่นนะครับเดี๋ยวผมพาเดินชมว่า คันนี้มีการตกแต่งอะไรบ้างนะฮะกับรุ่น 4 ประตู 1.9Z เกียร์ธรรมดายกสูงนะครับ กับโมเดล 2023 นี้นะฮะกับสีเทาแลมโบคันนี้นะครับ คันนี้การตกแต่งนะฮะ ก็เริ่มต้นด้วยล้อนะครับ คันนี้ก็คือ ลูกค้าเปลี่ยนล้อ 18 ลายเดิมที่ติดรถมาเปลี่ยนเป็นล้อ 18 ของ TE37 นะครับ ตัวก้านยก SUV สีดำเงา ล้อชุดนี้ก็ไม่ต้องเพิ่มเงินนะครับ คันนี้ก็คือรัดด้วยยาง 265 60 นะครับ ไม่มีการโหลดใดๆทั้งสิ้นนะครับ ส่วน อุปกรณ์ที่ใส่นะครับ ก็น็อตล้อแผ่นปิดดุม ลูกค้าก็ เลือกโทนสีที่ลูกค้าต้องการก็คือโทนสีดำ ก็ค่อนข้างสวยงามนะครับคันนี้แล้วรถไม่โหลดด้วยก็ ผมว่าสวยดีนะรถสำหรับรถที่ไม่โหลดนะครับ ส่วนล้อหลังก็คือใส่ล้อเท่ากันนะครับ ก็ซีรีส์ยางก็ 265 60 ไม่มีโหลดใดๆทั้งสิ้นนะครับ คันนี้ก็คือสเต็ปเดิมๆเลยฮะไม่มีการโหลด ก็เป็นอีกหนึ่งคันนี้ที่ผมว่า ลูกค้าน่าจะชอบทรงแบบนี้นะครับได้ออกแบบการตกแต่งแล้วลูกค้าก็คือแจ้งความประสงค์มาอยากได้การตกแต่งรถสไตล์แบบนี้ ส่วนฟิล์มคันนี้ก็คือติดตั้งฟิล์มนะครับลูกค้าต้องการความเข้ม ฟิล์มด้านข้างคันนี้ติดตั้ง 80% ครับ ก็มืดมากนะครับ ส่วนด้านหน้าก็ติดตั้ง ฟิล์ม 60% ก็อันนี้จริงๆก็อยู่ที่ความชอบนะครับ สายตาแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันนะครับ เคสนี้ก็คือ request มาลูกค้าต้องการความเข้มแบบนี้ และที่สำคัญความเข้มแบบนี้ก็อยู่ในเงื่อนไขโปรโมชั่นนะครับ ไม่มีเพิ่มเงินอีกเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนด้านในคันนี้นะครับ รุ่น Z ก็คือมีเบาะหนังติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ เบาะหนังก็คือเป็นเบาะคูแม็กด้วยนะครับ นี่ฮะ อันนี้ก็คือติดตั้งมาจากโรงงานในรุ่นเกรด Z นะครับ ก็ รุ่นนี้ก็คือเป็นกุญแจยังเป็นกุญแจใช้ แบบสตาร์ทบิดสตาร์ทอยู่นะครับ จะไม่ใช่ปุ่มกดสตาร์ทนะครับ รุ่นปุ่มกดสตาร์ทจะอยู่ในรุ่น ZP และก็รุ่น M นะฮะส่วนคอนโซล พวงมาลัยก็คือจะหุ้มหนังให้อยู่แล้วนะครับ ของรุ่นเกรด Z รุ่นเกรด Z นะครับ ข้อดีของเกรด Z ก็คือกระจกข้างจะพับ ไฟฟ้านะครับ ก็คือมีที่พับไฟฟ้าให้ แล้วก็กุญแจเป็น immobilizer นะครับ ป้องกันการโจรกรรม แล้วก็ด้านหลังก็จะมีแอร์ตอนหลังนะครับ ในรุ่นของ 4 ประตู Z นะครับ ตรงนี้ติดตั้งให้จากโรงงานเรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับ นี่ก็สวยงามครับสำหรับรุ่น Z นะครับ รุ่นนี้ขายดีอยู่แล้วนะครับในรุ่นยกสูงนะครับ ส่วนอีกหนึ่งชิ้นที่เป็นโปรโมชั่นที่อยู่ในเงื่อนไขก็คือกระบะ liner นะครับเคสนี้ ก็ติดตั้งกระบะ liner ให้เรียบร้อยนะครับ อยู่ในเงื่อนไขโปรโมชั่น และอีกหนึ่งอย่างที่ สำหรับคันนี้ที่ติดตั้งตามโปรโมชั่นนะครับ ลูกค้าเลือก เป็นใช้กุญแจล็อกฝาท้ายด้วยกุญแจรีโมทนะครับ ก็อยู่ในเงื่อนไขโปรโมชั่นนะครับ เคสนี้ก็คือติดตั้งระบบ ล็อกฝาท้ายให้นะครับ ป้องกันการโจรกรรมนะครับ เพราะ ล็อกไปพร้อมกับกุญแจรีโมทได้เลยนะฮะเวลาลูกค้าจะล็อกรถก็กดล็อก ทีเดียว ล็อกไปพร้อมกับกุญแจรีโมทเลยนะครับ โดยที่ลูกค้าเคสนี้ ก็คือแลกระหว่างโช้คอัพฝากระโปรงหน้ากับโช้คอัพฝาท้ายนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นชุดล็อก ฝาท้ายด้วยรีโมทก็ไม่ต้องเพิ่มเงินครับ ก็เรียบร้อยครับสำหรับคันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวพบกับการส่งมอบรถยนต์คันนี้ที่ส่งมอบได้จริงตามโปรโมชั่นนะครับ แล้วก็ รอลูกค้าเดินทางมารับรถครับสำหรับคันนี้สำหรับเคสอื่นๆ ก็เดี๋ยวคอยติดตามชมนะครับ กับการตกแต่งรถแล้วก็การที่ได้รถก็เดี๋ยวอัปเดตให้อีกที <laughs> บอกท่อเบาๆแล้ว <laughs>
มันติดโบ อะไรอ่ะ ฮะ
เรียบร้อยนะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ เดินทางปลอดภัยครับครับผม
ไปคันไหน ไปคันไหน ไปคันไหน
รถอยู่ไหน คันนี้ไม่ใช่เหรอ
เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการส่งมอบรถยนต์นะครับ กับอาชีพแม่ค้าออนไลน์นะครับ ก็ลูกค้าขายลูกชิ้นออนไลน์นะครับ ผ่านพวก Delivery ต่างๆนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ลูกค้า อยู่ในบ้านของตัวเองนะครับก็ขายของแล้วก็อยากได้รถไว้ใช้งานเป็นรถครอบครัวด้วยนะครับ ก็ ลองยื่นดูก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ผ่านในรุ่น 4 ประตู Z ยกสูงนะครับ ยินดีด้วยนะครับ กับลูกค้าจริงๆทุกอาชีพออกได้หมดนะฮะอยู่ที่ลูกค้าครับว่าลูกค้าพร้อมที่จะทำเรื่องหรือเปล่า แล้วก็ มี รายละเอียดตรงไหนก็เข้ามาปรึกษาตรงนี้ยินดีให้บริการนะครับ ก็ยินดีครับกับอาชีพแม่ค้าก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ ทำเคสจบแล้วก็รับรถจริง ๆ นะครับสำหรับวันนี้ก็ bye bye นะฮะพบกันอีกทีคลิปหน้า EP หน้านะครับ ว่าผมจะไปส่งมอบรถที่ไหนแล้วก็ทำเคสไหนแล้วก็มีรถรุ่นไหนมารีวิวบ้างก็คอยติดตามได้เลยฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ